กำลังเกียมแพ็คเครื่องขึ้นรถไปบริจาคมื้ออื่นเนาะ เนี่ย มื้ออื่นก็ออกเดินทางแต่เช้า สองโมงเช้า สามโมงเช้า ตีหนึ่งตีสอง
ตีหนึ่งตีสอง
ตีหนึ่งตีสองออกเดินทาง
ตีหนึ่ง
เอาว่าจังไดหัวหน้าใหญ่
ประธานใหญ่มาคุมงาน
ประธานใหญ่มาคุมงานเอง อ่า เอาแพ็คแพ็คกันนะ แพ็คเขา มีมีมี โอ้ครบจะได้เนี่ย มีแป้งนัวเกลือปลากระป๋อง แม็กกี้ ยายเพิ่นกำลังฝานน้ำอยู่ ยายนี่โสดเด้อ <laughs> มีแต่ผู้สาวกำลังโสดสิวะ
ผู้สาวหมดที่นี่นะ
โสดโสดลูกผัวยังบ่มี
อะ ว่า
อันนี้ยังโสดเด้อ
ได้คนที่ไปขี่ใส่น้ำ
โอ้ยอยู่นี่มีแต่ผู้สาวเด้อมีเด้อ สาวเปีย สาวเปีย
มีแต่ผู้สาว สาวเสื้อเนี่ย
<laughs>